เอื้อผมโดนยิง หมอมาช่วยที
คุณบาดเจ็บตรงไหนมีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
ผมนอนขนาดนี้คงไม่บาดเจ็บมั้งครับ เฮ้ย
โอเคไอ้บอสจัดไปถอยหลังมารถพยาบาลมา จริงเหรอ
ช่วยผมทีครับคุณหมอเฮ้อ
ไม่นะครับเป็นไรไหมครับ
ไม่เป็นไรครับ
คลิปมันนานไปแล้ว
อ่างั้นพี่ป๊อปขายกรุ๊ปเลยสิ
โอเค กุ๊ป pakerew แมนนะผมอย่าลืมเข้ามาด้วยล่ะก็ตอนนี้เดี๋ยวยังไม่โปรโมทช่องนะโปรโมทกรุ๊ปไปก่อนแล้วเสื้อยังมีไม่กี่ตัวเดี๋ยวเรามีเสื้อก่อนแล้วค่อยโปรโมทนะอย่าลืมเข้ามาด้วยล่ะโอ้โห
แอบทำอะไรบ้านฉันน่ะ
เฮ้ยกราบสวัสดีทุกคนในช่อง pakerew ต่อ เวลาเปิดปุ๊บ
สรุปจะมีแมนหรือมีไม่แมน
เวลามันมีแมนแล้วมันแบบ ตอน คือตอนไม่มีแมนแล้วมันรู้สึกแบบมันขาดไป แต่รู้สึก pakerew ปกติมันก็เท่เดี๋ยวมันก็ชินเองแหละ
ออกเสียงเราเลยได้ถึงพี่จะออกไม่ได้ก็เถอะ
pakerew ก็เนี่ยนะผมเดี๋ยวเราจะมาอัดคลิป10วิธีการแกล้งเพื่อนนะฮะ ก็กลัวดราม่าเสียเหลือเกิน
ไม่ต้องกลัว พี่อยู่ดิ
<laughs> ผมก็เลยไปลากคนคนหนึ่งมาซึ่งเป็นเจ้าของ คลิปประเภทนี้ ท่านหลอดซิลสลิกิกเซอร์เกอร์
ไม่ จริงๆ พี่ว่าจริงๆคลิปพวกนี้ก็น่าจะมีใครทำได้มั้งถ้าไม่ได้เจาะจง
อ๋อ
ใกล้เคียงเกินไป
ผมเลยไปจิกหัวเข้ามานะฮะคือท่านหลอดซิลสลิกิกเซอร์เกอร์มา
โหดโหด
เฮ้ยผมขอดูรอยแผลผมจิกมาก่อน ผมขอโทษ
มีด้วยเหรอ
มีผมขอโทษก็เดี๋ยว10วิธีเป็นไง ไปดูวิธีแรกกันเลยวิธีที่หนึ่งนะฮะก็คือการเปลี่ยนเพื่อนฮะเป็นเสาหลักเมืองเลยนะฮะก็คือใครเนี่ยที่มันยืน AFK แบบนี้เนี่ย โอ้โหพ่อหนุ่ม AFK กี่นาทีแล้วเราเนี่ย เราก็ AFK สิเฮ้ย
อ้าว AFK เขายืนเต้นไม่ได้อะ เขาอาจจะยืนเต้นแต่เขาไม่อยู่จอ
อ๋อเราก็เตะเขาก่อนทีนึงโอเค ให้เขายืนนิ่งๆนะแล้วเราก็เอาเสาเนี่ยไอ้เสาเนี่ยไอ้ที่มันเป็นอย่างเงี้ย มาวางไว้รอบๆอย่างเนี้ยปึ๊บ ปึ๊บ ใครที่มีหางอะไรพวกเนี้ยอะไรมันยื่นออกมาจากตัวมันก็จะลำบากนิดนึงแต่ไม่เป็นไร เราก็
แต่ว่าเป็นคนหางยาวมากอะนะ
ปิดไว้อย่างงี้ แต่พอ
ที่รู้สึกเหมือนเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่เขาผูกผ้าไว้
<laughs> หลังจากนี้นะฮะเราก็รอเขากลับมาสมมติ ท่านหลอดเขากลับมาแล้ว สวัสดีฮะข้างในเป็นไงบ้าง
ข้างในอ่ะรู้สึกเหมือนได้รักโลกขึ้นอีกประมาณ 500% เห็นจะได้
อ๋อโอเค งั้นอยู่ข้างในนะไปขอให้อยู่สบายแล้วกันแหละ <laughs> โอ้ อะ <laughs> เนี่ยนะครับผม มันมีหนทางเดียวก็คือการฆ่าตัวตายนะหรือถ้าใคร300 IQ ก็อาจจะออกมาได้วิธีเราไปกันเลย
โอ้เดี๋ยวถ้าพี่กินลูกอมตัวเล็กแล้วก็พี่อาจจะรอดก็ได้นะ
อุ้ย เฮ้ยทำไมเป็นเนี้ย
อะ <laughs> What happened <laughs> ไม่มีอะไรไม่มีอะไร <laughs> ไม่มีอะไรทั้งสิ้น
วิธีที่สองนะครับผมก็คือ วิธีของไซตามะนั่นเอง ไซตามะเขาต้องมีอะไรหมัดอันทรงพลังของเขา นั่นแหละหรือแบบเรียกแบบสตาร์แพทินัมมาก็ได้ ขั้นแรกเอาเค้กปิดก่อนเค้กติดตัว เอาบล็อกมาวางไว้สักบล็อกหนึ่ง อ่าฮะ และก็เตรียม หมัดอันทรงพลังของคุณเนี่ยวิธีการหาหมัดนะก็คือเดี๋ยวมันก็จะมีขายอยู่ซึ่งอันนี้หมัดผมได้มาจากสมัยก่อนอ่ะเอ้ยไม่ใช่มีขายดิผมได้มาจากสมัย
มันไม่มีขาย อะ
ผมได้จากมาสมัยก่อนอ่ะสมัยก่อนมาขาย100นะพี่เนาะ แล้วก็มีช่วงกิจกรรม ซึ่งตอนนี้ก็ไม่มีแล้วเนาะก็ใครที่มีหมัดก็ถือว่าโชคดีมาก อ่ะ วิธีของไซตามะ
ยากจังเลย
ก็คือ เดินเข้าไปหาเขาอย่านั่งสิโอ้โห
<laughs> แน่จริงนายก็ต่อยฉันให้ตกจากเก้าอี้สิ
มันทำไม่ได้นะสิมันทำได้ฉันทำไม่ได้
พี่ยอม
อ่ะวิธีแรกก็คือการโอรา
โอ้
และเขาจะบินขึ้นไปจากท้องฟ้า
โอ้ทำไมสองเด้ง
พระสุธาอันแสนไกลแล้วก็เดินเข้าไปหาเขากินลูกอมให้พร้อม อ่ะแล้วกินลูกอมมันจะได้แบบไวอะแบบใครวิ่งหนีเราเงี้ยเราก็วิ่งตามแล้วก็
ต้องกินลูกอมด้วยเหรอ
punch อ้าวไม่ล่วง
วืด
punch
วืด
punch
พี่ละเครียดเลย
punch
แกต่อยแม่นไปไหมเนี่ยเออ
punch ไปสักทีนั่นแหละ ไปนี่คือวิธีที่สองไซโตมะแมนนั่นเองไปดูวิธีที่สามกันเลยวิธีที่สามแล้วผมก็คือวิธีของน้องอุ้มนะฮะน้องอุ้มก็คือมานั่งเก้าอี้เอาเค้กติดกับตัว ลุกขึ้น และเอาเก้าอี้น้อยไปวางข้างหน้า แล้วเราก็ไปหาเหยื่อของเรานั่นเองวิ่งเข้าไปหาแบบ ท่านหลอดฮะกรุณาลุกออกจากเก้าอี้หน่อยได้ไหมฮะท่าน
<laughs>
เราวิ่งเข้าไปหาแบบวิ่งตรงๆแหม นั่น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 สวัสดีครับผม บริการเดลิเวอรี่จากแท็กซี่แมนฮะ
สวัสดีค่ะ ไม่อยากได้ค่ะ
โอ้ยผมใจดีบริการฟรี
<laughs> จุกจุก
ไม่นั่งวะ
ไม่มีทาง อ่ายอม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 
เนี่ยแหละแล้วเราก็นั่งแล้วก็เราก็ สบายไหมฮะโอ้ยโอ้ย
ตูดหนูหอมไหมคะ
ผมรู้สึกไม่ค่อยดีนะ
มันมีคนเจ็บแค่คนเดียวนะ
ใช่ฮะแล้วเราก็
หอมไหม
โอ้ตัดเขาลงไปเลย
หอมไหม โอ้ย แค่นี้อะนะโทรเลยพี่ไม่ได้หรอ
ปล่อย อ๋อพี่แข็งแกร่งเกินไป
อ่า
พี่ต้องใส่แผ่นกระชับกล้ามอกของผมแล้วพี่จะเพิ่มความแข็งแกร่งไว้
<laughs> ไม่เกรงใจอย่างแรง
<laughs> พี่เพิ่มความแข็งแกร่งมา10 เท่า วิธีนี้นะฮะก็คือวิธี น้องอุ้มนะฮะเราจะอุ้มแบบพวก AFK นี่ดีเลยเราจะเปลี่ยนจากเพื่อนฮะคิดว่าเพื่อนเขาอะเป็นกระทงนะฮะ จับเขาลอยน้ำมาเป็นวิธีที่ดีมาก ไปวิธีที่ 4กันเลย
ดีมาก
วิธีที่4นะฮะเป็นหาปุ้น เอ้ย
หาปุ๊บ โอเค
หาปุ้นนะฮะเราต้องมีหาปุ้นมากกว่า2อันขึ้นไปนะฮะ ถ้าหลอดฮะกรุณาเชิญทางนี้นะฮะ มาหาผมหน่อยฮะ
รู้สึกไม่ดีขั้นรุนแรง
ผมมีของอะ ขั้นแรกนะฮะผมให้เอาหาปุ้นหรือฉมวกนะฮะยิง คนที่เราต้องการเป็นหมายหัวยิงเข้าไปนัดหนึ่ง เดินเข้าไปอีกฝั่งหนึ่งอีกจุดหนึ่งแล้วก็ยิงเขาอีก
เฮช็อต
นัดหนึ่งแล้วกดตึงนะฮะ
โอ้ย ฟุกุโร่โดนแทง
กดตึงนะฮะแล้วเดินไปอีกข้างหนึ่งกด ตึงนะฮะแล้วเขา
ลาโลก ที่ลาโลกเลยไหม
ก็จะกลายเป็น
ป๊อปลองเดินเข้ามาหาพี่ดูดิ
ว้าวอุ้ยอุ้ยตกโลก
ช่วยพี่ด้วย <laughs>
อุ้ยตกโลกเลยพี่
เย้ แรงสูงก็บอกเลย้
โอ นั่นแหละวิธีนี้นะฮะเป็นวิธีที่เอาไปใช้กันได้นะขนาดที่ไม่มีคนมันจะรุนแรงกว่า
กระเด็น
วิธีที่5นะผมคือวิธี จักรจี้เท้านะฮะ จักรจี้เท้า
พี่ทำใส่ตัวเองได้ไหมพี่อยากรู้ยัง
มันทำไม่ได้พี่ ต้องทำใส่เพื่อน วิธีนี้ หลายๆคนคงรู้จักกันแล้วแต่ลองมาพูดใหม่ดูก็ได้ วิธีการจักรจี้เท้านะเราเอา นี่แหละฮะนี่คือสิ่งที่ผมโดนนะฮะเอาหิ้งนะฮะ หรือจะซื้อในราคาเท่าไหร่ เอาไปซื้อเนี่ยในราคา50ก็ได้แกล้งเพื่อนได้สนุกเลย อันนี้คือมันไม่มีวิธีทางรอดอยู่แล้วมันคือต้องตายอย่างเดียวก็คือ
พี่โหลดให้
เราเอาหิ้งนะฮะไปไว้ใต้เท้าของคนที่เป็นของเหยื่อของเรานะฮะแล้วเราก็กดตัวทีไอ้กดยกขึ้นมาให้ตัวสีชมพู <laughs> ให้ตัว
เหลือง ตาบอดสีขั้นรุนแรง
<laughs> ให้ตัวสีเหลืองของเรานะฮะไปจิ้มของเท้าเขาให้เขาแบบรู้สึกจักจี้เล็กน้อยแล้วเราก็กดเข้าไปเลยฮะ เราจะเอาสองข้างก็ได้นะปึ๊บ แล้วท่านหลอดซิลสลิกกิกเซอร์เกอร์เขาก็จะ ลองกระโดดดูซิลองเดิน
อ่า
<laughs> คือจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับ เขาจะอยู่ในสถานะขาชา แต่คิวกินสักพักหนึ่ง เมื่อสักพักมันต้องฆ่าตัวตาย
พี่กด emote ได้ด้วย
มันดูเหมือนพี่กันเลยแบบกำลังจะหัวทิ่มอะ
emote บางอันกดได้ แต่อันที่มีการ movement ตัวละครจะกดไม่ได้
ได้วิธีต่อไปกันเลยวิธีต่อไปนะผมวิธีที่6นะฮะ เป็นวิธี Boomer Man เขาเรียกว่าอะไรระเบิดอะ ผู้คนระเบิดนั่นแหละ เราไม่จำเป็นต้องให้ เพื่อนของเราเปิด PVP นะฮะ แค่เราทำให้เขาเอา Bully I can fly แค่นี้เราก็มีความสุขแล้ว วิธีง่ายๆนะผมเอาระเบิด TNT ไว้เปิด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 เยอะเลยอย่าเยอะมากก็พอเดี๋ยวมันเซิร์ฟระเบิด มันจะระเบิดเพื่อนไม่พอมันจะระเบิดเซิร์ฟไปด้วยอ่ะแค่นี้พอ ดังนั้นเราก็กด PVP เปิด PVP
TNT ไม่แรงกว่า
ผมชอบแบบนี้
ปืนใหญ่นีโออาร์สตองของเขาช่าง
<laughs> แล้วเราก็กินลูกอม อย่าให้ใจเย็นรู้สึกใจคอไม่ค่อยดี
เมื่อกี้เสียงเมื่อกี้เหมือนฟลุกเลยอะ
ฮะแล้วเราก็กดจุดไฟนะฮะแล้วเราก็วิ่งร้อนแรงยิ่งกับไฟ
ไปคนเดียวซะ <laughs> ไปคนเดียวซะเถอะ
นั่นแหละฮะแล้วเราก็จะออกมาบินอยู่บนท้องฟ้านะฮะโอ้ รู้สึกดีจังเลยพี่ข้างบนอากาศดีมากเลย
จริงเหรอดีใจด้วยนะ
<laughs> เมื่อกี้นะฮะหากเราไปอยู่ใกล้ๆเพื่อนมันก็จะ พุ่มเพื่อนมันก็จะแบบ บินไปแบบ สวรรค์ชั้น7เลยนะฮะแต่นี่คือ เกิดการผิดพลาดทางเทคนิค ตรงที่ท่านหลอดซิลเขา ไม่ยอม <laughs> วิธีที่7นะผมวิธีหัวจานบินนะ หัวจานบินนะฮะให้เราเอาหมากรุกนะฮะ ที่ได้มาจากเอกฮัน
ไม่ใช่หมากรุกโอ้ย
เอ้ย อะไรนะผมพูดอะไรนะ
หมากรุก
ผมเบอร์วิธีจานบินนะให้เราเอา OX นะฮะที่ได้มาจากกิจกรรม Egg Hunt เนาะ Egg Hunt ปี 2020 นะฮะ ของ build a boat นะเราจะได้มา เราก็เอามาวางไว้บนหัว เพื่อนโป๊ะอย่างนี้เอา ต้องเอามาวางแบบให้มันนิ่งๆนะหลอกเพื่อนก็ได้นี่ให้มันเป็นอย่างนี้ให้เราก็กดนี่
โหพี่หนักหัวมากตอนนี้พี่อยากหมุนหัวได้เลยพี่หมุนก่อน
เป็นไง ใช่มันจะหนักมากแล้วก็กด
อย่า
เอาเยอะกว่านี้ก็ได้นะ
อย่าเพิ่งไปยืน
เอาเยอะกว่านี้ก็ได้
หมุนไม่ได้
เนี่ยแล้วยิ่งเยอะนะมันยิ่งแกล้งได้
อ่ะ เหลือ กระดานเดียวได้ไหมถ้ากระดานเดียวพี่หมุนได้
โอเคลองดู อ่ะ
ฮึ
เอา
มันหนักไป
เนี่ยแหละ แล้วมันจะไม่ใช่วิธีการแกล้งเพื่อนได้ยังไงล่ะพี่เอ้ย
หาอะไรยึดขาไว้ก่อนแป๊บนึง
เดี๋ยวแหละนี
ไปเลยแบ็คท่าวน์
เราวิ่งเข้าไปนะฮะ
พี่จะเอาไปแกล้งเราต่อ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ มันโด
<laughs> เอาไปแกล้ง
นเลื่อยอะพี่วิธีต่อไปนะฮะวิธีที่8นะครับผม วิธี พลังแสง Ultimate Power Super Ultra นะฮะคือวิธีแบบ
เวอร์มาก
วิธีนี้ คนดูอาจจะแหลกแบบ แหลกนะฮะแต่ เพื่อคนดูนะฮะ วิธีนี้สั้นๆง่ายๆได้ใจความฮะ รู้จักพระอาทิตย์เคลื่อนที่ป่ะพี่ นั่นแหละ ทุกคนอาจจะรู้วิธี
ฟังดูน่ากลัว
อาจจะรู้จักวิธีนี้ มันคือวิธีพระอาทิตย์เคลื่อนที่นะฮะก็คือการติดไฟไว้ในตัวหลายๆอัน
โอ้ my god
และเซิร์ฟเวอร์ก็จะ lag ทันทีและไลฟ์และคลิปผมคลิปนี้มันก็จะ lag คนดูก็จะแบบ what the fuck
อืม แต่พี่ไม่แหลกเลยอะมันวิธีทำร้ายเราคนเดียวล้วนๆเลย
เป็นไงพี่ โอเคพี่รู้สึกไงบ้าง หน้าขาวไหม
รู้สึก
จากตัวน่ะ
แสงสว่างนี่
พี่ดูตัวผมดิจากตัวดำๆน่ะขาวจั๊วเลย เป็นไง ดีมาก รู้สึกแล้วเราก็สามารถนะวิ่งไปสีอื่นก็ได้นะวิธีนี้
เอ๊ะไอ้ปอมไม่รู้ใช่ไหมพี่กำลังทำอะไร
ไม่รู้
<laughs> เพราะมันสว่างเกินเนี่ยแหละเลยไม่รู้ว่าพี่ทำอะไรใส่เรา พี่แอบติดตั้งโดมใส่ตัวเองตอนนี้เรากำลังสาดแสงใส่พี่แบบลับ
แก
ๆอ๋อ
ชินเด
เคาน์เตอร์
นะวิธีที่9นะผมวิธีอุกกาบาตตกนะฮะ อุกกาบาตตกก็คือ เราจะโหลดสิ่งของวางไว้บนหัวนะฮะแล้วหลอกเพื่อนมายืนอยู่จุดหนึ่งเฮ้ยเจ้าหนูมานี่สิ
พอโดนเรียกเจ้าหนูรู้สึกชื่นใจไงไม่รู้ยอมเข้าไปก็ได้
โอเคครับ แล้วเราก็โหลดสิ่งที่เราต้องการที่อยู่บนฟ้าสูงๆมาอย่างผมนะเป็น map Murder Mystery 2 มันเป็น map ที่เพื่อนๆผมเล่าขานไว้ว่ามันคือสิ่งที่ผมพยายามจะแกล้งเพื่อนแต่มันหล่นไม่มาตรงหัวทุกที
พี่
ขั้นแรกนะลบประตูว้าของผมออกก่อน
พี่ยืนให้ตรง ประมาณตรงนี้ประมาณตรงนี้ เออประมาณตรงนี้กำลังดี
โอเคเฮ้ยเจ้าหนู
ฟังได้
ไปอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วเราก็บอกว่าให้เพื่อนอยู่ตรงนี้สักพักหนึ่งมีอะไรจะทำให้ดูแล้วเราก็วิ่งไปที่อื่นแป๊บ บอกว่าแป๊บหนึ่งกำลังจะไปติดตั้งอะไร เพื่อนก็ยังไม่รู้ว่าคืออะไรแล้วเราก็กด unaction แล้วมันก็จะหล่นลงมาจากท้องฟ้า
เออมันเรียกว่า
ปุ้ม
Anchor
นั่นแหละผมจะเรียก action เรื่องของผม
อู้หัวพี่เสียบ
นั่นแหละ
หัวพี่เสียบ
ทำอะไร
กับแมป
ทำอะไรอยู่ตรงนั้น พี่ทำอะไร
ทำใจ เออไม่ดูเดี๋ยวพี่พยายามลงไปให้ได้นะ
โอเค โอเค โอเคพยายามต่อไปนะพี่วิธีต่อไปนะฮะวิธีที่10นะเป็นวิธี basicsสั้นๆง่ายๆ แต่ได้ใจความวิธีนี้นะฮะเป็นวิธีที่ใช้คำว่าต้องห้ามเลยก็ได้ เป็นวิธีที่แบบผมใครๆโดนคันนั้นเขาก็หัวร้อนนะฮะอันนี้เดี๋ยวผมจะแถมอีกวิธีหนึ่งเป็น11วิธี วิธีนี้ใช้เหมือนกันแต่หัวร้อนเท่ากันอารมณ์ก็เหมือนกันนี่นะฮะสมมติผมกำลังสร้างบ้านอยู่
เอ
ผมเอาไอ้เนี่ยไปวางไว้ใต้ดิน โป๊ะโป๊ะ สมมติเพื่อนเรากำลังสร้างบ้านอยู่ เราวางไว้ใต้ดิน แล้วเราก็ทำเนียน
พี่ว่าของพี่ดีกว่า
ทำเนียนนะทำเนียนเซียนๆไป ทำฟอร์มเนียนนี่นะฮะผมทางหลังก็จะกลายเป็นสีทองนะฮะสิ่งที่เพื่อนพยายามสร้างมาตอนที่เพื่อนยังไม่ได้ save นะฮะนี่แหละมันคือสิ่งที่อานุภาคร้ายแรงที่สุดแล้วคือแบบเพื่อนก็จะ get เล็กมากๆแล้วว่าแบบ แกทำอะไรสิ่งที่ฉันอุตส่าห์สร้างมาตั้งนานแกก็วิธีนะอันนี้แถม ทีนี้แถมก็คือการที่ สมมติเพื่อนเรากำลังสร้างรถแบทโมบิลอันสวยงาม อันนี้ กำลังสร้างสวยงามเลยใช่ไหมพี่ กำลังสร้างอยู่ แล้วเรากด ออกเดินเรือ ท่านหลอดซิลจะรู้สึกยังไงฮะ
คือพี่จะบอกว่าทั้งสองวิธีมันเป็นวิธีไม่แกล้งมัน toxic ชัดๆเลยเนี่ย
นั่นแหละฮะมันก็อารมณ์เดียวกันแหละ มันคือวิธีที่แบบ พาเพื่อนหัวร้อน
<laughs> ไม่ค่อยแนะนำวิธีนี้เลยโดนทะเลาะกัน
<laughs> เป็นวิธีพาเพื่อนทะเลาะเลย ก็เนี่ยเป็น10วิธีการแกล้งเพื่อนนะก็ในแบบสไตล์pakerew ใช่ไหมท่านหลอด
โอ้ สองวิธีหลังนี้อาจจะต่อยหน้ากันได้
<laughs> ใช่วิธีหลังจะต่อยกันได้จึงไม่ค่อยแนะนำนะฮะ ไม่ค่อยแนะนำให้เอาไปใช้นะฮะ ก็การแกล้งเพื่อนมันก็มีหลายแบบเนาะการแกล้งเพื่อนก็มันก็แกล้งเป็นสีสันเนาะไม่ใช่แบบแกล้งอย่างวิธีท้ายๆอ่ะอันนี้วิธีท้ายๆนี่ไม่ค่อยแนะนำเนาะเพราะว่ามันแบบ มันดูแบบร้ายแรงเกินไปอ่ะ สร้างมาตั้งนาน ไม่ได้ save ไงแล้วแบบ หัวหลุดอย่างเงี้ยหมุนหัวเนี่ยมันไม่ดีนะรู้ไหม กระดูกคอมันไม่ดี
ไม่เป็นไร ร่างกายแข็งแรง
<laughs> โอเค งั้น <laughs> โอ้ย สวยเลยอย่างเงี้ย อ่ะ ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ตามใจท่านผู้ชมเลยนะ ท่านหลอดซิล ฝากช่องให้ท่านหลอดด้วย ท่าน
นะ
หลอดชื่อช่องซิลสเกอร์ใช่ไหมทุกคนก็น่าจะรู้จักท่านหลอดอยู่แล้วเพราะว่า ผมก็ได้ผู้ติดตามมาจากท่านหลอดแล้วแหละ ก็ ท่านหลอดเป็นเหมือนเป็นลายเซ็นให้ผมว่า มันไม่ใช่การก๊อปแน่นอนเป็นการขออนุญาตท่านหลอดเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
โอเค
ก็
ได้ได้ได้
อุ้ยตกน้ำ ก็ท่านหลอดก็พูดปิดคลิปให้ผมหน่อยได้ไหม
อ่ะปิดคลิปอ่ะเดี๋ยวพี่พูดให้ปิดคลิป
รู้สึกเขิน ใช่ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วผมบ๊ายบาย